รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดาวเสาร์ถอยครึ่งปีหลังส่งผลอย่างไรมีผลอย่างไรต่อท่านนะครับครับได้โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับแหมอะไรอะไรมันก็ดูดีเข้าทางกันไปหมดเลยนะครับแม้แต่ดาวเสาร์ยังยอมถอยให้เลยนะแหมปกติเสาร์ไม่ค่อยยอมใครนะครับแม้แต่จังหวะตรงนี้เสาร์ถอยนะครับเสาร์ถอยตรงนี้ดีนะครับผมนะฮะเสาร์เจ้าเรือนภพมรณะนะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะที่ถอยเนี่ยมันจะทำให้ตัวท่านเนี่ยได้ย้อนกลับไปนะครับได้รับโอกาสที่ท่านเคยพลาดไปนะฮะที่เคยหลุดมือไปนะครับใครเคยทำงานอะไรตรงไหนยังไงแต่ขอคอยเขาช่วงเขาชิงไป ได้กลับคืนแล้วครับนะฮะได้กลับคืนแล้วครับช่วงตรงนี้นะฮะจะได้ตำแหน่งกลับคืนจะได้หน้าที่กลับคืนนะครับเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าเอาคืนกันเลยทีเดียวนะครับเอาคืนกันเลยทีเดียวเอาถือว่าคนเรานะฮะบางครั้งคนทำไม่สู้ฟ้าลิขิตนะครับโชคชะตาเดินทางมาถึงจุดนี้แต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้ได้โอ้โหผมบอกได้เลยเครียด เครียดนะครับไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะนะฮะที่ความเครียดหรือเรื่องราวอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะดาวเกตมันเล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับมันเหมือนกับว่าเขาปล่อยให้ท่านเครียดจนเต็มที่แล้วในที่สุดเขาก็ให้รางวัลท่านนั่นเองนะครับนะก็เพื่อนเก่านะครับบางทีเพื่อนไม่ใช่เก่าอย่างเดียวแก่ด้วยนะครับแก่ด้วยนะครับนั่นแหละครับจะสามารถที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยนะได้รับสิ่งเก่าๆเหล่านี้กลับคืนมา connection ครับสำคัญมากเพราะว่าตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่เคยทิ้งสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่เคยทิ้งสิ่งที่เรียกว่าเป็นสายสัมพันธ์ตัวท่านและความโยงใยของการที่ตัวท่านเนี่ย เคยติดต่อไว้อะไรไว้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขา เพื่อนท่านเนี่ยนะเราต่างเหล่านี้ไม่เคยลืมท่านนะ เมื่อมีโอกาสย้อนกลับมาที่จะให้ผลดีต่อท่านได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาทำทันทีเลยนี่นะคือข้อดีของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับโอ้หลายหลายคนเนี่ยไม่เคยได้อย่างนี้นะครับบางราศีไม่ได้นะแต่ท่านได้นะครับแต่ท่านได้แต่แน่นอนครับทุกอย่างก็ต้องแลกกันมานะครับกับความเหนื่อยนะของการทำงานนะครับการหมุนเงินการอะไรต่างๆจังหวะหลังสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับโอ้เรียกว่าดาว นะฮะที่เกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายนะครับการที่บริวารของท่านเนี่ยจะก่อปัญหานะครับมีนะครับมีในขณะเดียวกันนะครับมาดาวลาภผลก็ลงมาด้วยเรียกได้ว่าคือท่านไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้โดยที่เรียกว่า สบายๆไม่ต้องแก้ไขปัญหา กับบริวารของท่านมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าเสาจะเล็งนะฮะดาวบริวารของท่านนะครับเสาจะเล็งดาวที่เป็นลาภผลของท่านด้วยดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าต้องประคับประคองเรื่องราวประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างพอสมควรทีเดียวก็ใช้วาทศิลป์ครับใช้ความสามารถในการเจรจาแล้วครับแล้วก็อย่าปะทะ อย่าชนคุยกันดีๆนะครับคุยกันดีๆเจรจากันให้ดีเจรจากันให้ดีแต่ถึงเวลาแล้วนะครับเวลาเอากันจริงๆนะปัญหาที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาเนี่ยมันกลับคลี่คลายไปได้นะครับเพราะว่าดาวพุธนะฮะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเนี่ยขยับลงมาเป็นเหมือนกรรมการห้ามมวยพอดีเลยโอ้เสาร์กับพุธนี่มันดุจโฉลกเลยครับโอ้โหคุยกันง่ายครับดังนั้นเนี่ยเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยมันมีตัวท่านเป็นแกนกลางนะครับในการที่จะตัดสินเรื่องราวอะไรต่างๆถามว่าเสาร์ถอยนานไหม นานนะนานนะเกือบ4เดือนนะเกือบ4เดือนตั้งแต่19มิถุนายนจนถึง23ตุลาคมดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าอะไรที่เคยเป็นของท่านอะไรที่เป็นสิทธิ์ของท่านแต่เดิมเนี่ยท่านได้กลับคืนนะ ท่านได้กลับคืนและจะทยอยกลับคืนมานะครับตามระยะเวลาแต่ก็ต้องบอกไว้เลยว่าการได้อะไรมาในห้วงตรงนี้เนี่ยอย่าใช้จ่ายไปหมดนะต้องเก็บเอางอมไว้นะเพราะว่าปัญหามันก็มีปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็เนื่องจากบริวารของท่านนั่นแหละนะถึงไม่ใช่บริวารก็ต้องเป็นบุตรหลานนะครับเขาก็ต้องมีการที่จะต้องใช้เงินใช้ทองอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ย หากตัวชาวลัคนาราศีมิถุนมีภาระอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางการเงินนะครับเอาไปใช้ซะนะใช้หนี้เข้าไปนะมันไม่งั้นเนี่ยพวกบริวารเนี่ยก็จะมาดึงจะทอนไปนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดเราใช้ไปซะแล้วก็เรียกได้ว่าเขาจะทอนไปได้น้อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับโชคดีมากๆครับในช่วงที่เสาร์ถอยอย่างนี้โอกาสดีๆย้อนกลับคืนมานะครับก็ขออวยพรนะครับให้ได้รับความสำเร็จจากหน้าที่การงานความสำเร็จจากลาภผลต่างๆที่จะทยอยกันมาเกิดขึ้นเป็นลำดับขอให้ได้รับกันเต็มที่ทุกๆคนเลยนะครับผม